อีกนิดเดียว ลงมาที่ท่านหญิงละ
เราหนีไปด้วยกันไหมพี่หญิง
พี่หญิงวี
ฝันแบบนี้อีกแล้ว
ป้ารู้อะค่ะ ว่าคุณเอิญอะจะต้องฝันร้าย ป้าเลยเข้ามาจุดน้ำมันหอมระเหยให้นะคะ จะได้บรรเทาอาการหลับสบายนะคะ
ดื่มนมอุ่นก่อนนะคะคุณเอิญ สาลี่เป็นคนเตรียมให้เองเลยค่ะ
ขอบใจมากนะสาลี่ ฉันดูป่วยขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ใกล้วันเส้นชีพิตักไซของท่านหญิงอะคุณเอิญก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
นั่นสินะ ทุกคนคงชินกันหมดละ
ตอนนี้ค่ะ คุณทีรอที่ห้องทำงานแล้วนะคะ ส่วน โทรศัพท์ของคุณเอิญค่ะ ชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ขอบใจจ้ะ บอกทีนะอีกสักพักฉันลงไป ว่าไงคะก้อง
คิดถึงจังเลยนะครับ
เอาดีๆค่ะ เรื่องงานวางผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ใช่ไหมคะ
นี่สินะครับ หม่อมหลวงกษากร ฉลาดหลากแหลมไม่มีใครเกิน คือ ผมจะโทรมาขอโทษ แล้วก็ขอบคุณเรื่องเซ็นสัญญานะครับ
ยินดีค่ะ แต่ขอตำหนินิดนึงนะคะ คราวหน้าอย่ากระทันหันแบบนี้
เห็นซุนบอกว่าเอิญให้ทีมาดูแลโปรเจกต์นี้เหรอครับ
ค่ะ
ให้ยืมมือดีข้างกายแบบนี้ ขอบคุณมากนะครับ ได้มืออย่างกันทีมาช่วย แบบนี้ผมก็หายห่วง ไว้ผมจะรีบเคลียร์งาน และรีบกลับไปหาเอิญนะครับ
ค่ะ
ยังไงต่อ
การประชุมศูนย์กลางด้านการแพทย์จีโนมิกและ Precision Medicine ในภูมิภาคพร้อมครับ
เพราะฉะนั้นเรามีความพร้อมแค่ไหนที่จะชวนผู้ลงทุนมาร่วมทุนกับเรา
ด้วยศักยภาพของบริษัทเรา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเวชภัณฑ์ หรือเทคโนโลยีชีวภาพ เราสามารถช่วยรัฐสิงคโปร์ ได้พร้อมครับ
และไอ้ที่ว่าพร้อมเนี่ย พร้อมมากแค่ไหน
บริษัทยาของเราติดท็อป 10 มียอดขายสูงสุดทั่วโลกครับ และอีก 7 บริษัทก็เป็นของบริษัทยาสิงคโปร์ทั้งหมดครับ
ดี งั้นเปิดประชุมได้เลย
สวัสดีครับ
ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมาก นี่มันบ้านฉัน อย่าลืมสิ ก่อนนายจะมาเป็นลูกน้องฉันอะนายเป็นรุ่นน้องฉันมาก่อน
ครับคุณเอิญ
ทำไมมาแต่เช้าล่ะ กิฟแจ้งว่ามีงานช่วงบ่ายไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องห่วงผู้ช่วยนายเก่งใช้ได้ แล้วนายต้องไปดูแลโปรเจกต์ของแอนดี้ไม่ใช่เหรอวันนี้
พอดีมีเอกสารด่วนส่งมาครับ เป็นเอกสารประกอบการประชุมเล็กเดอะคลาวของบริษัทเมธากรกรุ๊ปจำกัดมหาชนที่มีประชุมช่วงบ่าย 2วันนี้ครับส่วนการประชุมใหญ่จะอีก7วันข้างหน้า
เทียน ช่วงนี้เจอกันบ่อย ที นายช่วยเช็คหน่อยดิ ว่าเทียนเกี่ยวอะไรกับวังอุศนกร
ได้ครับ คือผม
นายไม่ชอบแอนดี้ใช่ปะ ทนทนเอาหน่อยแล้วกัน ถ้าได้เขาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเราดังแน่ ที่มาวันนี้แต่เช้าก็เพราะเรื่องนี้ใช่ปะ เรื่องอื่นก็แค่ข้ออ้าง
พี่เอิญครับ ผมขอร้องล่ะ ให้ผมทำงานหนักขนาดไหนก็ได้แต่เรื่องนี้
อยากเก่งก็ต้องทนได้ทุกรูปแบบ ถือว่านี่เป็นโปรเจกต์ทดสอบของนายแล้วกัน อนาคตนายจะได้หลุดจากใต้เงาฉันไปคุมโปรเจกต์อื่นๆของบริษัทในเครือได้ support เขาหน่อยก็ดีนะ อย่าให้เสียชื่อฉันล่ะ
ได้ครับ งานหยาบแล้วไงทีนี้
น้องเพล
ไม่อ่านไม่ตอบ สงสัยมัวแต่ทำงาน
บ่นอะไรแต่เช้าคะคุณเพล
บ่นคนใจร้ายค่ะคุณสุนี ได้ดอกอัญชันละ เดี๋ยวเพไปทำขนมก่อนดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห
ทำไมทำบุหลันดันเมฆเยอะขนาดนี้ล่ะคะ
ก็จะทำไปถวายท่านทวดค่ะ เอาไปฝากคุณปู่แล้วก็เอาไปฝาก พี่เทียนค่ะ เอาให้คุณสินีแล้วก็คนในวังไงคะ
อืม ดีจังเลยนะคะ แบบเนี้ย คงจะอิ่ม ไปทั้งวังแน่เลยค่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกคะคุณสินี
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสินีช่วยจัดใส่กล่องให้นะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แชทก็ไม่อ่าน โทรไปก็ไม่รับ พี่เอิญนะพี่เอิญเล่นตัวจริง
ถ้าเธอไม่ได้มาจากอุศนกร ก็คงจะดี
เฮ้ย โถ่เว้ย ไอ้พวกอุศนกร
ใจเย็นก่อนนะคะคุณชาย พวกเขาคงไม่ได้จะแกล้ง
แบบนี้เหรอไม่ใช่จะแกล้ง นี่มันจงใจแกล้งกันชัดๆเลยนะคุณหญิง โรงแรมเนี่ยผมเป็นคนออกแบบมากับมือแทนที่ผมจะได้เป็นหุ้นส่วนแต่พวกมันกลับบอกว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของพวกมันทั้งหมด แถมยังฉีกแปลนโรงแรมทิ้งต่อหน้าผมอีก มันเขี่ยงานศิลปะของผมทิ้ง
ไปทานขนมค่ะคุณเอิญไปค่ะไปทานขนมกันนะคะ
โมโหไปอ่ะมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะคะคุณชาย
คุณหญิงจะขัดผมไปซะทุกเรื่องเลยหรือยังไงเนี่ยฮะ
ดิฉันน่ะอยากให้คุณชายใจเย็นก่อน ใจเย็นแล้วก็ตั้งสติค่ะ แล้วก็คิดว่าเราจะทำยังไงต่อ
สอง เดี๋ยวแกไปยื่นข้อเสนอให้กับโรงแรมของไอ้พวกอุศนกรนะ แกจะทำยังไงก็ได้ จะล็อบบี้ผู้ถือหุ้นทั้งหมดก็ได้แกจะทำยังไงก็ได้ ขอแค่เพียงให้ฉันเนี่ยได้โรงแรมนั้นมา เข้าใจนะ
จะจงเกลียดจงชังอะไรกันนักหนา เรื่องก็ผ่านกันมานานแล้ว เจ้าของเตียงนี้คงจะเสียใจมาก ที่ต้องมอบเตียงนี้ ให้กับคนรักของท่าน ในวันแต่งงาน ทำไมเอิญหดหูแบบนี้ล่ะคะ เพราะเอิญสงสารท่านย่าใช่ไหมคะ ถ้ารักแล้วต้องเจ็บ จบตอนนี้เลยดีกว่า